สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เดี๋ยวมา test กันเรื่อง Evo เหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้ผมอัพถึงขั้น2ละ ก็ เดี๋ยวจะมา test กับตัวนี้นะ ฮาลาดคอมมานเดอร์ตัวนี้ ตอนนี้ test เป็นกดซีหลอดก่อนตีธรรมดาครับ ตีธรรมดาก่อนเนาะ500 2400 600 600 2300มาโดยประมาณนี้ กลับแล้วกด auto นี่จะลองใช้ skill ในสถานะอันนี้อยู่ Demolish นะอันเดียว 3,900 3,400 3,800โอเคจบตัวเลขก็เท่านี้ เดี๋ยวไปตีในสถานะธรรมดาดู เมื่อกี้600แล้วก็2,400เนาะจำได้ ก็600แต่ครีจะลดลง ต่ำติดเป็น500ต่ำ แล้วก็2แล้วก็1,400 1,500โดยประมาณ คราวนี้เดี๋ยว test ตีธรรมดาแบบใช้ skill Demolish เหมือนเดิม เดี๋ยว 3,500นะ หยุด 3,200มันจะแกว่งต่ำลง 3,100ต่ำลงแย่ อีกสักเม็ด 1,500นี่คือธรรมดา ไม่หรอก ประมาณนี้เนาะ อันนี้คือผล test ของ หินอีโวขั้น2เดี๋ยวผมย้ายเป็นขั้น3แล้วมาตีตัวเดิมลง มา test กันหลังจากที่ไปอัพ ธาตุมาจนเต็มแล้ว ธาตุเนี่ยที่ขั้น3นะฮะมันจะอัพได้เป็นอย่างนี้นะครับคือเต็ม2ช่อง แล้วก็มีแต้มเหลือมาอีก10แต้มเนี่ยผมก็มาอัพตรงนี้ ซึ่งคราวนี้เนี่ยปัญหาที่ในผลการ test ครั้งนี้ก็คือ ผมจะ ลืมไปว่ามันมีการ test อยู่แล้วเลเวลมันก็อัพครั้งที่แล้วเนี่ยเลเวล81แล้วผมก็ไปอัพ strength ละขึ้นไปแล้วครั้งที่แล้ว strength 55อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยที่ test ก็คือมันจะมี buff ฟักทองด้วยซึ่งจะบวก all 1ถ้าที่จำได้นะจะเป็น all 1คราวนี้เนี่ย damage ที่ได้จริงๆจากการ test ครั้งนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ว่ามาจากความแตกต่างของ ธาตุเสียอย่างเดียวแล้วจะมีความแตกต่างเรื่องของค่า DEX นิดหน่อย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะพอหยวนๆได้เอาแค่ว่าเห็นความแตกต่าง กันก็แล้วกัน คือ buff หูฟักทองกับ strength หนึ่งนี้อัพไปเนี่ยมันก็น่าจะเท่าพอๆกันในเรื่องของ damage ต้น แต่ในเรื่องของ all stat หนึ่งส่วนอื่นเนี่ยมันก็ไม่รู้จะมีผลมากน้อยสักแค่ไหน ซึ่งผมมองว่าน่าจะไม่เยอะ ซึ่งก็มาเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าเวลามาตีแล้วมันจะต่างกันขนาดไหนแล้วกัน ให้ดูเป็นอนุมานคร่าวๆนะขออภัยที่แบบไม่ได้ test แบบ ไม่สามารถ test แบบเจาะจงได้เพราะลืมไป แล้วก็นอกจากเรื่องของ level up แล้วเนี่ยผมก็ยังไม่อัพตัว passive ด้วย passive skill ที่อัพไปเนี่ยอย่างพวก <coughs> เนี่ยพวก mastery ทั้งหลายเนี่ยอัพขึ้นไป ด้วยทำให้ค่ามันก็ดูจะคลาดเคลื่อนไปอีกพอสมควรเลยแหละ แต่ยังไงก็มาดูความแตกต่างกันแล้วกันนะว่ามันจะต่างกันสักแค่ไหนถ้ามันต่างกันเยอะเราก็อาจจะอนุมานว่าอาจจะต้องลดทอนลงอีกนิดนึง อาจจะหักสัก50หักสัก100อะไรก็ว่าไปแล้วแต่วิจารณญาณแต่ถ้ามันต่างกันไม่เยอะก็แสดงว่าการอัพธาตุขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายชัดเจนอย่างที่เราคาดหมายไว้ เพราะว่าแต้ม damage ที่ได้เพิ่มมันก็จะมาจากตัว mastery ที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วโอเคอธิบายเสร็จแล้วเรามาดูผล test กัน เริ่มแรกนะครับก็ตัวนี้ตัวเดิมมา test ตีธรรมดาก่อน มาสิลูกปิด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 นี่ก่อน พอทีมาสองตัวตีธรรมดานะไม่ skill ดู600 1,500โอ้มี800ด้วย600 1,400 600 1,500ประมาณว่า600 1,500เนาะ ตีธรรมดา เดี๋ยวลองใช้ skill 3,000 3 2,800 3,600ประมาณร่วงมา1,900ไม่คลีสินะ3,000ก็คิดว่าน่าอยู่ที่ราวๆ3,300ถึง3,600ก็ตีว่า3,300แล้วกัน เดี๋ยวจะลอง <coughs> เปิดซีลอตแล้วก็ ทุบธรรมดา ขอมาก่อน เปิดซีลอตแล้วก็ทุบธรรมดานะครับ500 600 150 2,000 2,300 650 2,300 2,400มี900เด้งขึ้นมาด้วยนะ คิดว่าไอ้ตัว900เนี่ยคงจะเป็นตัวเนี่ย Earth Skill Critical Activate อะไรพวกนี้แหละที่มันทำให้ค่า Boost Damage เพิ่มขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเรามา test แบบ Zealot Skill เนาะ ขอเรียกก่อน Zealot นะครับ ทุบธรรมดา เอ้ย ไม่ใช่ Zealot Skill Zealot Skill Skill 4,000 3,600เอา max แล้วกันเนาะ3,800 4,100เดี๋ยวรออีกสักตัวทำดีเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว Zealot นะครับ skill 4,300 max 4,200แสดงว่า4,200 4,300นี่แหละเนาะ โอเค จบการทดลองแค่นี้ก็เดี๋ยวจะไปสรุปตัว damage อีกทีเนาะว่าเป็นยังไง ผลสรุปจากผล test นะครับ ก็คือ ตารางนี้ จากเลเวล2ไปเลเวล3จะเห็นว่า ความแตกต่างของธาตุเนี่ย แทบจะ ไม่ส่งผลเลย ในกรณีที่ตีธรรมดา ตีธรรมดาคือ RC นะฮะ right click 500 1,500 500 1,500แล้วก็แบบมี Zealot ก็500 2,400 600 2,400คือ max ไม่ต่างกันเลย แต่ มีความแตกต่าง อยู่บ้างเล็กน้อยตอนที่ไม่ Zealot แล้ว ค่า max มันเพิ่มขึ้น 100 แต่พอเป็น Zealot skill เดี๋ยวใช้ skill เนี่ย ค่าทั้ง min และก็ทั้ง max เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดว่าเพิ่มอันนี้เพิ่ม 200 ส่วน max เพิ่ม 400 ก็คือตัวเลขเพิ่มขึ้น200ถึง400 ซึ่ง ในจุดนี้ผมมองว่าการที่ตัวเลขเปลี่ยนไป แบบในรูปแบบลักษณะนี้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะเราอัพ critical damage ตรงนี้ก็เป็นได้ ตรงนี้นะฮะที่แต้มมันเพิ่มขึ้นมา 40 แต้มตรงนี้เนี่ย อาจจะมีผล ที่ทำให้เป็นภาพเป็นตารางนี้ คือถ้าอัพแค่ Earth Attack กับ Earth Critical ตรงนี้เนี่ยค่าโจมตีน่าจะไม่ขึ้น เดี๋ยวจะทดลองเปลี่ยน stat ตรงนี้ดูนะว่าถ้าอัพเน้น2ช่องล่างจะแรงขึ้นหรือต่างกันยังไง ค่าเปลี่ยนก็ไม่แพง 50,000 นี่ ง่ายๆ โอเคแต้มที่เหลือเราไปลง Attack เดี๋ยวจะมา test กัน อย่างนี้เนาะ buff ก็เหมือนเดิมครับ โอเคเรามา test กันเนาะ ว่า ถ้าเปลี่ยน stat เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมัน damage จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลอง test แบบตีธรรมดาดูก่อน500 ถึง 1,500 500เนาะ 1,500ยังไม่ถึง 1,600เนาะพอมี 1,600โผล่ละ500 ถึง 1,600อัตราคีมันก็เท่าเดิม คราวนี้เดี๋ยวตีใช้ skill แบบ ไม่มี Zealot 2,700 3,200 2,700 3,200เนาะ 2,700 3,200คราวนี้เดี๋ยวจะเปิด Zealot แล้วก็ ตี ธรรมดา แล้วก็ใช้ skill ไปป้องกัน ติดกันเลยมาเร็ว ของธรรมดาของอะไรมา ง่ายดี600 2,500 600 2,500 600 2,500เนาะ max สุดคราวนี้เดี๋ยวใช้ skill เดี๋ยวขอจดก่อน600-2,500 4,100 4,700จะตายละเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว 4,100 4,700 3,900 4,100 4,700เฮ้ย 3,900 4,700พูดผิดเหมือน5 วิทันไหมเนี่ย โอเค ตามนี้ โอเค จากผลสรุปเนาะตารางที่ไป test มาก็ออกมาเป็นตามนี้ นั่นก็คือช่องแรกนี่นี่คือส่วนแรกที่ test ไป อันนี้คือช่อง2อันช่อง3นี่เป็นการ test ที่เลเวล3โดยที่อัพ stat เป็น crit แล้วก็ crit damage แล้วแต้มที่เหลือค่อยไปลง attack ส่วนอันนี้แต้มเป็น attack กับ crit เศษเหลือค่อยไปลง crit damage อันนี้เรามาวิเคราะห์มาดูกัน ความแตกต่างระหว่างตอนแรกตีธรรมดาไม่มี Zealot เนี่ยตี right click ธรรมดาเนี่ยจะเห็นว่าแทบไม่ต่างกันเลย500 1,500 1,600ไม่ต่างกันเลย ส่วนพอใช้ skill เนี่ย ความต่างก็ยังไม่มาก ระหว่างเลเวล2กับเลเวล3ยังคือผมมองว่าเท่าๆกันนะต่างกันแค่100เดียวนี่คือน้อยมากไม่เห็นผลเลย แล้วก็ที่น่าแปลกใจก็คือเวลาตีธรรมดาเนี่ยทำไม damage ตกถึงขนาดนี้เลยก็มี 2,700ถึง 3,200ถือว่าตกมาเยอะพอสมควร 300-400 เลยทีเดียว มาดูในช่วงตอนเป็นกด Zealot บ้าง หรือกดใช้ skill buff บ้างนะ แน่นอนว่าตอนตีธรรมดา 500ถึง 2,400 600 2,400 600 2,500ผมก็มองว่ายังไม่มีความแตกต่างกัน เลยเหมือนเดิม แต่พอมาเป็นการดูการใช้ skill เวลาเรากด Zealot เนี่ย กด Zealot แล้วใช้ skill 3,400 3,900 3,600 4,300 3,900 4,700แตกต่างกันอย่างชัดเจนหลายร้อยเลยทีเดียว ดูง่ายๆว่าแค่อัพเหมือนกัน 2 แบบนี้นะ 3,400 3,900เนี่ย 3,600เป็น 4,300เนี่ยขึ้นมาถึง 200ถึง400 หน่วย ต่างกันเยอะนะฮะ200ถึง400 หน่วย และเมื่อเรามาเปรียบเทียบเวลาที่เลเวลเดียวกันว่าแบบอัพแบบไหนจะดีกว่ากัน ก็สรุปง่ายๆคือถ้าเรามี buff Zealot เนี่ย กด crit damage ดีกว่าอยู่แล้วเพราะมันแรงขึ้นอีกตั้ง 400นะแถม base ก็เพิ่มอีกตั้งเนี่ย300กับ 400 ช่วงห่างขึ้นมากเลย แต่ปัญหาจะไปตกอยู่ที่ตรงนี้ <laughs> การใช้ skill ในสภาวะธรรมดา damage จะตกลงจากตรงนี้อยู่ ซึ่งถามว่าถ้าเป็นผมผมจะเลือกแบบไหน ผมคงจะเลือกแบบนี้ครับ เพราะเราต้องการ max damage ให้เป็นเลขสวยๆ ไว้ชื่นใจ ส่วนเวลาตีจริง ๆ ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง แบบไหนจะหาเงินได้มากกว่ากัน ผมคิดว่า คงไม่มีความแตกต่างกันมากมายหรอก แต่แค่พอมี max damage ให้เราเห็นแบบเลขสวยๆ อย่างเช่นตอนแรกตีได้แค่ 4,300เนี่ยหรือกดแล้วพอ full buff ได้กลายเป็น 5,000 ตัวเลขก็ ชื่นใจอะนะหรือแบบติด crit ติดอะไรเข้าไปเป็นหมื่นอะไรเงี้ยโอเคเลขมันสวย ผมคงเลือกแบบนี้ ส่วนท่านจะเลือก แบบไหนก็คงจะต้องพิจารณาเองในการ test เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวจะอัพเป็นเลเวล4อัพธาตุเป็นเลเวล4ต่อเนาะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าการอัพธาตุขั้นต่อไปเนี่ยมันอัพได้อีก2ครั้งบ่อยมันมีดาว2ดวงเพิ่มอีกเนี่ย ครั้งต่อไปใช้5ก้อนนะใช้หินธาตุ5ก้อน ไม่รู้ว่าไอ้ตรง5ดาวที่ใช้10ก้อนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมน่าเดาว่าขอภาวนาอย่าให้เกิน8ก้อน5แล้วก็8น่าจะโอเคอยู่ยังพอจ่ายได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเรามารอดูคลิป test part 3แล้วกันของหินธาตุเนาะว่าจะออกมาเป็นยังไง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ